เป็นข่าวดีในช่วงส่งท้ายปลายปี เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับภาคแรงงานด้วย
ของขวัญปีใหม่นี่ใช้กันบ่อยนะ แต่จริงๆก็คือโยกกระเป๋านี้มาไว้กระเป๋านี้
<laughs> อืม
และทั้งหมดก็เป็นภาษีประชาชนทั้งสิ้นนะ แต่ก็นักการเมืองก็มักจะใช้คำว่าของขวัญปีใหม่
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เอาเฉพาะประเด็นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำและเงินเดือนข้าราชการเมื่อวานที่เราพูดกันไปเนี่ย
อืม
เรื่องนี้มาสืบเนื่องจากตัวข้อสั่งการของนายกนะ
ใช่ครับ
ถ้าจำกันได้เป็นหนังสือด่วนที่สุดเอาให้คุณผู้ชมดูกันอีกครั้ง
อืม
หนังสือเนี้ยจะมีอยู่สองประเด็นสำคัญ ประเด็นแรกคือแรงงานขั้นต่ำ
อืม
อ่าข้อหนึ่งรัฐมนตรีพิพัฒน์รัฐมนตรีแรงงานก็รับผิดชอบไป
ครับ
ข้อสองเงินเดือนข้าราชการ อันนี้รองนายกปานปรีเป็นประธานกพเนี่ยจะต้องไปรับผิดชอบดูว่าเอ๊ะจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการได้มากน้อยขนาดไหน
อืม ให้ไปศึกษาเลย แต่ละกระทรวงไปดูมาเลยว่าจะขึ้นกันแบบไหนกรอบระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปทำศึกษาแล้วก็รายงานมาเข้าสู่ที่ประชุมครม
คือคำว่าให้ขึ้นกับให้ศึกษาว่าจะขึ้นเนี่ยต่างกันนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่แค่ว่าให้ศึกษาว่าจะขึ้นนะ
เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูผลใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วศึกษามาจะได้ขึ้นหรือเปล่า
ฮะ ใช่
ฝั่งของแรงงานกันก่อน อย่างคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยคือก็ก็รู้แหละว่าท่านนายกมีข้อคำสั่งแบบนี้มา แต่ถามในส่วนของปลัดกระทรวงแรงงานท่านเองเนี่ยคุณพิพัฒน์บอกว่ายังไม่ได้เห็นข้อสั่งการนะ
อืม
บอกแบบนั้นแต่แต่แบบนี้นะครับ เดี๋ยววันพฤหัสที่จะถึงเนี้ยทางปลัดกระทรวงแรงงานเขาจะมีการประชุมทบทวนความเหมาะสม ในเรื่องของค่าจ้างแต่ละพื้นที่อยู่แล้ว ก็มีคำสั่งให้ห้าเสือแรงงานทุกจังหวัดเนี่ยไปเก็บข้อมูลมา ให้ที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างในวันศุกร์หน้า ว่าแต่ละจังหวัดนั้นจะมีค่าแรงที่ต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นในอัตราเท่าไหร่
อืม
จากเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ทำมาเป็นสถิติรวบรวมไว้ที่กระทรวงแรงงาน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะหารือกันอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่จะเรียกประชุมคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคี ว่าสุดท้ายแล้วจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะมันต้องพิจารณาทั้งภาวะเงินเฟ้อ ทั้งเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจ บวกคำนวณเข้าไปด้วย แล้วก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ในการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำในปี หกเจ็ด ออกมา
อืม
นำไปคูณกับค่าแรงขั้นต่ำเดิมของแต่ละจังหวัด ซึ่งคาดว่าภายในกลางเดือนธันวาคม เรื่องนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนใช้แรงงานครับ
คือน่าจะได้ขึ้นใช่ไหม
ใช่บอกแบบนี้
ช่วงธันวาคมปีนี้
น่าจะเป็นข่าวดี ทีนี้นักข่าวพยายามจะถามต่อว่าเอาจะขึ้นแบบกี่บาทอะไรแบบนี้ปรากฏว่าคุณพิพัฒน์บอกว่าใช้แบบนี้ให้เรียกว่าขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์จะดีกว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีความชัดเจนกว่า
เออ อือหือ
นักข่าวก็เลยถามว่าถ้าเกิดคำนวณจากเปอร์เซ็นต์ตามที่บอกไว้เนี่ยคาดว่าแต่ละจังหวัดน่าจะถึงสี่ร้อยบาทใช่หรือไม่อันนี้ก็เป็นไปตามที่หาเสียงไง
ครับ เออ
คุณพิพัฒน์บอกว่าอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าอัตราเงินเฟ้อมันเท่าไหร่เศรษฐกิจมันโตเท่าไหร่ถ้าตอบวันนี้เดี๋ยวจะหาว่าโกหกอีก
อืม
ไปให้สัญญิงสัญญาอีกเดี๋ยวถ้ามันไม่เป็นไปตามเป็นไปตามนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอีกก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยวรอในเรื่องของบทสรุปที่ให้ห้าเสือแรงงานเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาก่อนนะครับ
ครับ
นักข่าวก็ถามทิ้งท้ายว่าหนักใจหรือเปล่าเพราะว่าต้องดูแลทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างแล้วเดี๋ยวภาวะเศรษฐกิจอีกคุณพิพัฒน์บอกแบบนี้ครับคิดว่าเรากำหนดเป็นมาตรฐานที่เป็นจุดเริ่มต้นได้ อาจจะหนักใจปีนี้ แต่ปีต่อๆไปเนี่ยมันจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราทำงานหนักในปีนี้ปีเดียว คิดเป็นฐานไว้เรียบร้อยแล้ว ปีต่อๆไปจะ สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันมีความชัดเจนในการปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความกังวลใจแล้ว แล้วก็ทำงานให้คุ้มค่ากับเงินที่ได้รับ หมายถึงว่าเงินภาษีของประชาชนนะครับ
แต่เท่าที่ดูสูตร อันนี้คือการเปิดสูตรนะ
อืม
เปิดสูตรการปรับค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนไม่ได้ปรับเป็นจำนวน อย่างเช่นว่าจังหวัดนี้ต้อง
ครับ
สี่ร้อย จังหวัดนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า แต่ดูเอาเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปคำนวณในจังหวัดนั้นว่าค่าแรงณตอนนี้จังหวัดนั้นเท่าไหร่ แล้วไปคูณกับตัวเปอร์เซ็นต์ แต่ละจังหวัดจะขึ้นต่างกัน สมมุติขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อย
อืม
หรือว่าเท่าไหร่ สามสิบ อะไรแบบนี้เป็นต้นต้องไปคำนวณนะฮะ
อืม
ไม่อยากคิดเลขออกอากาศเดี๋ยวผิดเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็น่าสนใจเพราะแรงงานเราต้องลุ้นทุกปีอ่ะจริงๆมันน่าจะแบบว่าแต่ละปีให้รู้เลยนะ
อืม ครับ
ปีนี้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วปีต่อไปจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
คนจะได้มีกำลังใจในการทำงานแต่ทั้งนี้ก็นายจ้างก็บ่นโอดกันมา
ครับ
ว่าเดี๋ยวเพิ่มต้นทุนก็เพิ่มอีก
ใช่ มันก็เป็น เป็นภาระของฝั่งของนายจ้างอีกนี่นะครับ
อืมนะ
ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกัน